ยังดิ้นเหล่าขาวผู้บ่าวหน้าเวทีแต่มาที่นี้ก็มีไอ้เป็นผู้นำฟังหมอลำทำคืนนำแต่ไอ้คนนี้พระเอกนักร้องส่งกันก่อนใจอ่อนใจดีนั่งหน้าเวทีบ่มีไอ้ใจน้องเอา ลูกหัวข้าขาวผมยาวสาวลำ แต่บอกผู้บ่าวสตรีเดินทางกลับมาบ้านเฮาฝากคำก่อนฝากทุกก่อนอ่อนสายลมหนาวน้องคอยอ้ายอยู่บ้านเฮาจะนอนผู้บ่าวเมื่อข้าวมา
สวัสดีครับ
บ่มีไอ้เป็นผู้นำ ในบ้านหมอลำเขาคือนำแต่ไอ้คนดีพระเอกนักร้องส่งเป็นกลอนแต่ความใจดีนั่งหน้าเวทีบ่มีไอ้ใจน้องขาวลูกหัวข้าขาวผมยาวๆสาวลำ แต่บอกผู้บ่าวสตรีเดินทางกลับมาบ้านเฮาฝากคำก่อนฝากคำก่อนอ่อนสายลมหันาวน้องคอยอ้ายอยู่บ้านเฮาหอผู้บ่าวสาวเมืองลาวน้องคอยอ้ายอยู่บ้านเฮาหอผู้บ่าว
สวัสดีคร บ เอามาแล้วกดแชร์แน่เด้อ บ่เคยไลฟ์สด อยู่เฟซบุ๊กเจ้าของยักเทียพี่น้อง
เมืองลาวบ้านลาว
เข้ามากดแชร์แน่
อีกจะรอบอาจารย์ โอเคบอไม่เอาอีก ไม่โอเคบอ อ่ะอีกรอบหนึ่งครับเพื่อความชัวร์
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บุญใหญ่พี่น้องบุญใหญ่ เรามีซ้อมใหญ่นะครับ
เกือบ50
ไม่เห็นพระเอกแต่งหน้านานมากใช่ไหมใช่ไหมพี่กบ Happy Birthday พี่กบด้วยนะครับ ขอบคุณที่ support ขอบคุณที่ support น้องๆมาโดยตลอดนะครับ วันนี้วันเกิดด้วย โอ้ยแม่งเนี่ย เอาพัดลมมันอีกกันไหนใหญ่พัดลมไม่แขวนได้เพียง
นี่เด้ของก่อน
แม่งคือตอมครับแค่ ที่แม่ง ยังไม่
ได้ไหม
สวัสดีครับ
ยืนโบกขาวเกิดอยากเขาสาวเมือง แต่บอกว่าผู้เบาจะสิเมื่อไปพักพิงมาโค จากบ้านเฮาไปยังแรงใจสาวบ้านลุงที่ทำบักโค ไปลงที่แล้วบ่ ใจบ่น้องดอกไม่เพื่อนฟังสาวผู้สาวน้ำ
ไป
หมอลำสอยแก้วหัวคอแก้วผู้ลำซิ่งนางคนบ้านใดไปรอคนบ่รอเพื่อนแก้วไม่ยัง ดาว
อย่าง
เอา
ได้
แขนยาว เราถือหัวตรงสมตำจะกินโตลงหนาวตั้งใจถูกใจวันนั้นให้เมียสิแต่งสาวยังสิบอก
สวัสดีครับ
ผู้บ่าวแต่หนาว แต่มาปีนี้บ่มีอ้ายเป็นผู้หัก ไปฟังหมอลำน้องงามแท้ไอ้คนดีใส่ขับร้องส่งเป็นกลอนใส่บ่ใจดี
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งหมอลำเด้อบ้านโนนเด้อ
บ่มีอ้ายใจน้องเหงา เป็นของหน้าขาวผมยาวๆสาว ฟังเพลงสตริงเดินทางกลับมาบ้านเฮาฝากคำเรียกร้อนผ่านละครตอนสายลมหนาวน้องคอยอ้ายอยู่บ้านเฮาตลอดที่บ้าน เล่นลมหนาวเสื้อแขนยาวไม่หกก็คือตรงตรงตะเกียบที่โตลงลาวพระเอกนักร้อง แต่งลาวลำยืนเหล่าขาวต้องบ่าวแต่งหน้าเวทีแต่มาปีนี้ก็มีไอ้เป็นผู้หาไปฟังหมอลำน้องนำและไอ้คนดีพระเอกนักร้องก็ขึ้นร้อนใจน้องแค่นี้ มาเวทีก็มีไอ้เป็นน้องขาวขาวคือตัวขาวผมยาวๆสาวลำ แต่บอกผู้บ่าวจะ คือทางกลับมาบ้านเฮาจากทางว่าก่อนหาน้องก่อนก่อนสายลมหนาวน้องคอยไอ้อยู่บ้านเฮาหอดผู้บ่าว น้องคอยไอ้อยู่บ้านเฮาหอดผู้บ่าวเมืองลาวสร้างเรือ
อะไร เอาเซ็ตกล้องไลฟ์สด
โอเคนะครับอาจารย์
ไลฟ์สด
ขอน้ำชีนะครับ
ลำชีนะครับ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่เกินมาครับ ครับ
ละเป็น ลำชีไหล ลง อ้ายมายืนคอยมอง มายืนจองอยู่ริม ทาง มาสิต้นสาวนะ เธอเข้าป่าโลละไป มายืน ให้อยู่ฟัง ชี ละอายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วน เยียวยา หากเอาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตา สะเดอ น้อง มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความรักมันว่าตอนเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอเขาทำขอโทษตอนรักที่ยังเคยเจ หัวใจพร่ำเพอเป็นเธอพี่เคยราวรานแต่มาวันนี้พี่เขาไปไม่กลับ เอาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชีหัวใจลอยลงจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา สองสลายเรื่องกับฟ้ามากันไม่สมาบอกไก่ไว้ใจเจ้าสองทางผมละมันได้บางไว้มันไปตาหน้าเลยคงอย่างนี้แน่ลงหันมาจองทำไมของคนใหม่คนเคยอยู่ไกลกับใจเจ้าส่งมาสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองรับความปวดมองให้ใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจะเงาเอาความช้ำจุดไปเป่าเอาใจสองเราเคียงกัน เอาคนนั้นในนอนละปันวันสิ้นยามตื่นเอาคนนั้นในนอนละปันวันสิ้นยามตื่นยามขึ้นละเมื่อเขาก็หลับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อะไรรักรวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเอาคอยเฝ้า สาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังผ้าแพรบาคอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพอที่ความหลังมันกุมพอที่ความหลังมันกุมมรสุมมันกุมมาใส่ฟ้าลำคนคนคอยอยู่ไกลปล่อยมันเสียคำเขาใจดำพี่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ใจไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ เลย ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ อันนี้เฟซส่วนตัว บ่เคยไล่ พี่น้องเป็นไงแน่ฉากตึกไฟ อยากให้มาเห็นหน้างานเด้เนาะ ผู้ใดมาสร้างหมอลำซานเล้าบ่งามเป็นนี่มาเบิ่งหน้างานโลด ไปเถียงสู่ตายโลดมึงพี่น้อง หน้างานสวยมากครับ หน้างานสวยแห้งพี่น้องครับ ผู้ใดอยากมารับชมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านอ้นพี่น้องบ้านอ้นออกมาชมได้นะครับ วันนี้เราซ้อมสอดแจ้งครับ ล่ำเลืองตะก่อนพร้อมโชว์พร้อมสอดแจ้งจังปางเลยนะครับทีมงานเฮา จัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องเด้อนะครับ ระบบไฟระบบจอนะครับกำลังไล่ กำลัง standby ความพร้อมนะครับ อยากให้เบิ่งฉากอีหลีพี่น้องงามงาม บ่แม่นข่อยเว้า อันนี้ดิ ฉากจริงสวยมากจริงๆนะครับฉากจริงสวยมากจริงๆนะครับ อยากให้มาเห็นพี่น้องไม่ยังดอกอยากให้มาเห็นเด้อ งามครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอบัตรที่นี่ ใครอยาก ดูโชว์ก่อนเพื่อน เราจะมี live streaming live นะครับอยู่ในกลุ่มปิดครับ ให้เฉพาะคนที่ซื้อบัตรเข้าชมกลุ่มปิด ได้ชมโชว์ ก่อนเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดอยากเบิ่งก่อนหมู่ ต้องรีบเข้ากลุ่มครับ ต้องฝ้าวเข้ากลุ่มครับเป็นกลุ่มปิดครับ ต้อง สวัสดีแม่พันธุ์แม่พันธุ์มาตะเวนเด้อแม่พันธุ์มาตะเวน สวัสดีแม่วันครับขอบคุณครับแม่ ปีนี้ลงกรุงเทพอยู่แม่ปีนี้ลงกรุงเทพ ข่อยสะออนฉากเวทีข่อยโอ้ยจะแม่นงามครับพี่น้อง ข่อยอยากมูเจ้าไม่เห็นหน้างาน งามอีหลีงามแบบ งามอีหลี ถือไฟเขาโอ้ยพี่น้อง ฉากงาม ขายบัตร คิดฮอดจ้า สวัสดีแม่สำลีครับ โอ้ขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณไอ้ไส้เด้อนะครับขอบคุณพี่บอยสิริชัยนะครับมื้อนี้ซ้อมมือแรกครับไปซ้อมบ่ได้ซ้อมมือแรกซ้อมใหญ่มื้อนี้ซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่นะครับ ทีมงานเราซ้อมใหญ่พี่น้องครับ ขอบคุณนะครับสวยงามอลังการ ฉากถือไฟงามงามพี่น้องงามคักอีหลีงามแบบ ข่อยซวงแล้วล่ะสำหรับฉาก ปีนี้ซวงคักอีหลีซะงามคักซะ ถือไฟแห่งงาม พุ่น ยอมใส่ไฟแห่งงาม ขอบคุณพี่บอยครับโอ้ยไอ้แล้วย่องฉาก พี่น้อง ถือไฟงามอีหลีครับ มื้อนี้หัวตาเอาข้านไฟขึ้นเบิ่งเต็มระบบมื้อนี้ งามงามงามพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาเด้อนะครับมาเบิ่งมาให้กำลังใจกันเปิดวงวันที่4 ตุลาครับใครอยากรับชมไลฟ์สดเนี่ยไม่ใช่ streaming live นะครับต้องเข้ากลุ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มก่อนเด้อพี่น้องครับ กลุ่มเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เปิดวง4 ตุลาครับพี่น้องครับ พ่อหนาวอัดอีกนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับเอ้าขออนุญาตพี่น้องปิดไลฟ์ด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับเป็นกลุ่มเปิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว เขาอยู่ ติดตามเพจซานเล้าไว้เด้อแล้วค่อยแต่งหน้าก่อน